สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หงวาดรูปด้วยหินนะวาดรูปจากการ เอาสีจากหินค่ะ ก็คือหินจากแม่น้ำนะมันมีสีออกมาทีนี้หินที่หงมีส่วนใหญ่มันเป็นโทนสี เหลืองส้มชมพูน้ำตาลประมาณนี้อย่างที่เห็นนะคะแล้วหงอ่ะอยากได้สีเขียวเพื่อที่จะมาระบายเป็นใบไม้หงก็เลยไปเก็บใบตำลึงมาค่ะเพราะหงอยากได้สีจากธรรมชาติเนาะก็เลยเอาใบตำลึงมาเดี๋ยวมาดูกันว่าการทำสีจากธรรมชาติทำยังไงนะคะอันนี้ก็คือใบตำลึงซึ่งจะให้สีเขียว แบบแรกหงก็จะใส่ใบตำลึงลงไปในครกค่ะ ตำให้ละเอียดนะคะ ละเอียดดีแล้วนี่ละเอียดมากๆแล้วก็เอามากรองเอาน้ำนะคะ เทน้ำใส่ลงไปนิดนึง คนคนคน คนจนเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็จะมากรองเอาน้ำมันนะคะก็จะมี ถ้วยกับที่กรอง ก็จะเป็น ใบตำลึงที่เราตำจนละเอียดแล้วเราก็กรองเอาน้ำใส่น้ำไปแค่นิดเดียวพอนะคะเราจะได้ความเข้มข้นของสี แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากให้สีจางๆเราค่อยผสมน้ำตอนที่เราวาดนะคะ เหมือนวิธีการใช้สีน้ำเลยแล้วก็ใช้ วิธีนี้กับสีอื่นๆได้อย่างเช่น ดอกเฟื่องฟ้า ดอกไม้ที่มีสีเราทดลองเอามาทำวิธีนี้เพื่อที่จะคั้นเอาสีออกมาก็ได้นะคะดอกอัญชันอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ก็ให้ดูเป็นแนวทางวิธีการทำแต่อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำนะที่เราใช้โดยสีธรรมชาติเนี่ยถ้าไม่มี สารเคมีอื่นๆมันก็อาจจะมีเปลี่ยนสีเล็กน้อยหรือสีซีดจางลงไปตามกาลเวลาได้นะคะแต่ว่าสีตำลึงนี้ค่อนข้างอยู่นานเหมือนกัน นี่ก็จะเป็น สีเขียวที่ได้จากตำลึงค่ะทุกคน ทีนี้หงจะมาลองใช้สีให้ดูนะคะทุกคนนี่คือสีจากตำลึงที่เราได้เมื่อกี้ใช่ไหม นี่ก็เป็นจานสี แต่จริงๆหงใช้ผู้กันที่เป็นน้ำเราอาจจะ มา ไม่ต้องใช้น้ำในการละลายก็ได้เพราะหงจะบีบน้ำจากในนี้ละลายสีได้เลยทำให้ดูนะคะ นี่น้ำออกมา แล้วก็ใช้ละลายให้สีจางได้นะแต่ถ้าเราไม่ต้องการสี จาง เราอยากได้สีเข้มๆเราก็ไม่ต้องผสมน้ำ นี่มันก็อาจจะมีเศษละเอียดละเอียดของตำลึงติดมาด้วยนะคะ ของเนื้อตำลึงอะเนาะ อาจจะใส่น้ำเยอะไปหน่อย นี่ ก็เป็นประมาณนี้นะคะทุกคน